โอเคนะครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะ วันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ผมจะมาเล่น Skywar part 2กันที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ กดครับ โอเคนะครับ ก็ part แรกไปก็ผมก็ชนะแบบงงๆเลยนะครับ งงๆเลยทีเดียว ว่าตูชนะได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งถามว่า skin นี้ผมสร้างเองเหรอครับ ก็สร้างเองนะ แต่ ก็ลอกเลียนแบบคนอื่นมานะครับ แต่ก็ บาง อันก็ แบบ ลอกเลียนแบบมาบางอันก็สร้างเองนะครับ แบบโอ้โห กอง เราต้องอย่ารีบร้อนนะครับเดี๋ยว เป็นเหมือนตอนนั้น ผมได้ยินเสียงคนว่ะ มีคนไปตรงกลางแล้วนะครับ โอ้ย ไอ้คนนี้ โอ้ยแหลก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  เฮ้ย กระสุนหมดแล้วไอ้เช็ดแม่ เอ้ยถ้ามีลายเด้งมาขออภัยครับ เฮ้ย เรามีนี่ว่ะ ยิงใส่ไม่ ผมเสี่ยงที่จะไปตรงกลางมากเลยอะ คือ เฮ้ย อย่านะเว้ย เฮ้ย นั่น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 อะ เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าอย่า โอเคนะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อาจจะสั้นหน่อยนะครับ ก็บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย